สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังเอาปูนกับทรายผสมกันนะครับ
เดินมานิดนึงนะครับ
คือผมจะใช้ทำทางข้ามแม่น้ำแม่สะมาดนะครับ ตอนนี้นะแม่น้ำแม่สะมาดเริ่มตื้นเขินแล้วครับ รถมอเตอร์ไซค์ข้ามได้ รถโฟร์วีลข้ามได้ แต่รถธรรมดาจะข้ามไม่ได้นะครับ จะติดหล่มทรายนะครับ ผมก็ต้องใช้ตัวช่วยหน่อยนะครับ โดยใช้ทรายปูนผสมกัน แล้วบรรจุใส่ในกระสอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะนำไปเรียงทำเป็นทางข้ามน้ำครับผม นี่ครับ นี่ครับ คนงานช่วยกันสองคน สามคนกับผมนะครับ เดี๋ยวถ้าบรรจุกระสอบเสร็จก็จะนำไปเรียงในลำน้ำแม่สะมาดนะครับผม เพื่อจะให้รถยนต์ข้ามได้แบบสะดวกสะดวกสบายนะครับ ครับ สวนผมอยู่ท้ายเขื่อนครับ ท้ายเขื่อนผาบ่องนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ โอเค โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป จะถ่ายให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ